อันนี้คุณนกเหลืองไม่เห็นแน่ๆเว้ย
ครับ
ผมก็เลยเดี๋ยวผมจะถือว่าโอกาสมาเตือนแล้วกันนะสำหรับใครที่ดู
อืม
เอ่อ โซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ตอนนี้ทุกช่องทางเลยนะเว้ย แล้วก็
อืมอืม
แล้วก็คือมีคลิปผู้ชายหน้าตาจีนๆคนหนึ่ง ที่อีกคนนึงใส่หน้ากาก V for Vendetta อยู่ข้างหลังและ
เยส
และจัดและถ่ายคลิปเป็นแบบว่ามุม
น่ากลัว
พี โอ วี จาก มุม เอ่อ มุมแอนน่ะ คือมุม มุมเตี้ยมุม
อ่า
วางบนโต๊ะแล้วก็เงยให้เห็นน่ะ ใครเห็นปกคลิปนะครับ
ทำไม
อย่ากดเข้าไปและอย่าอยากรู้อยากเห็น มันคือ
เชี่ย
dark web เอ่อ คลิปมาจาก dark web snuff film ของเวียดนามครับ
เชี่ยแล้วทำไมใครอยู่ๆเกิดอะไรขึ้นทำไมมีการเอามา
ผมไม่รู้ใครแม่งพิเรนเอาข่าวมาลงแล้วแม่งเอาคลิปมาลงด้วยเว้ย คือเนื้อเรื่องมันคือฆาตกร คนหนึ่งที่เป็นฆาตกร ชาวเวียดนามนี่แหละ
แล้วภาพจริงไหม
ลงใน dark web ภาพจริงเรื่องจริง
ภาพจริงไหมเป็นสนับจริง
snuff film คือเรื่องจริงเว้ย ไม่ใช่ snuff fake snuff
เอางี้ เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรามีอีกอันหนึ่งที่ควรเตือนคือมันตอนนี้แม่กูโดนไปแล้วเอ่อ ผู้หญิงโดนปลาวาฬออก้างับอันนั้น ซี จี
คือ
อันนี้ เอ ไอ
อันนี้ของแท้ ของแท้เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเอาง่ายๆไอ้คนที่ตายอ่ะมันเต็มใจตาย
เออ
แม่งแปลกตรงนี้ คนที่ตายเต็มใจตายเพราะว่ามีความเชื่อว่าถ้าเอาง่ายๆช่วยตัวเอง
เฮ้ย
แล้วโดนฆ่าตายขณะช่วยตัวเองจะไปสวรรค์
คุณคุณต้องเข้าคุณต้องเข้าใจว่ามันมีคนที่
เนี่ยผมผมเล่าให้คุณฟังผมยังดมยาดมต่อเลยเนี่ย
เหมือนกับ เหมือนเคสญี่ปุ่นอะที่งัดมาตาย
คือผมไม่เห็นเว้ย
มันมีมันมีของญี่ปุ่นไงแต่ว่าก็เราเข้าใจเออ
ใช่ผมผม แต่คือไอ้คนฆ่าเป็นฆาตกรอ่ะ มันก็เป็นฆาตกรที่มีรสนิยมกินเนื้อคน คือไอ้คนตายก็เลยแบบว่าตามหาให้ช่วยฆ่ามันให้หน่อยตอนที่มันกำลังช่วยตัวเอง แล้วก็มันก็มันก็ตาย
ไอเนี่ยญี่ปุ่น เพิ่งมีเคสตัดสินไปนะไอเนี่ยที่รับรับค่ารับไอรับไอ สำเร็จคนอื่นให้ให้นั่นแบบให้แบบว่าเหมือนกับไม่มีความกล้าพอแล้วก็แบบเราก็ติดต่อทางทวิตเตอร์ใช่
เออ ให้ฆ่าให้หน่อยเออเออเออ
เออมีเพิ่งเพิ่งถูกตัดสินประหารชีวิตไป
ผม
อืมประมาณนั้น
คือผมก็เลยเตือนไว้ก่อน เพราะว่าสำหรับใครที่อ่อนไหว ผมเห็นเว้ยคนอัดคลิป YouTube อัดคลิป เอ่อ TikTok Reel เนี่ย ช็อตทั้งหลายแล้วแม่งร้องไห้เยอะนะเว้ยช่วงเนี้ย เพราะว่าแม่งไม่รู้
โอ้ยใครจะไปรู้
เห็นคลิปแล้วไม่รู้แล้วกดดูแล้วแม่งก็คือเห็นแบบจังหวะแบบคือกระจายแบบ เออ เตือนไว้ก่อนถ้าใครเห็นอย่ากดด
อ่าอ่าโอูเคเข้าใจเข้าใจนี่เราตั้งแต่ยุคแบบว่า หลายเรื่องอะนะไอ้แนวเนี้ยนะที่แบนตรงเนี้ยเยอะเลยเออประมาณนั้นนะโอเคถามทีไหม
ใช่